แก้เคราะห์ ลดทุกข์ และอุปสรรค ชีวิตมนุษย์บนโลกได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่า เราต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่การเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้น สามารถทำได้แต่บางท่าน ก็ไม่สามารถแก้ได้ เรียกว่าเป็นอุปสรรค สำหรับชีวิตทั้งที่เลือกได้ และไม่ได้เช่นกัน บางท่านนั้น อาจจะเกิดเร็วช้าในเรื่องอุปสรรคที่มา แต่เราสามารถเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นได้ แต่ต้องพยายามในการสร้างบุญบารมีให้ต่อเนื่อง ก็จะเป็นการเลี่ยงได้ดีทีเดียว แต่บางครั้ง บางช่วง เวลาของชีวิตเรา อาจพบว่าเป็นช่วงที่ช่างมีแต่ความติดขัด และผิดพลาดเสียหายไปเสียทุกอย่าง คิดจะจับทำสิ่งใดก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรก จนเหนื่อย กว่าช่วงอื่นๆ ท้อกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย และหาทางออกยาก และไม่มีผู้ที่อุปถัมภ์อีกทั้งชีวิต มีแต่ความทุกข์ใจไม่สบายกาย รู้สึกทุกข์ร้อน ยุ่งยาก กว่าที่เคยผ่านพบมา หากเป็นเช่นนั้น ก็เป็นไปได้ว่า เป็นช่วงดวงชะตาอ่อนกำลัง และมีเคราะห์มากดทับชะตา วิธีแก้เคราะห์ลดกรรม แก้ไขให้ต่อเนื่องอยู่เป็นประจำ ก็อาจจะลดกรรมร้ายให้เป็นกรรมดี และที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็จะกลายเป็นเทวดาคุ้มครองได้อีกด้วยนะคะ สิ่งที่ควรแก้ไขดังต่อไปนี้ค่ะ ไหว้พระบ่อยๆ และทำบุญอุทิศให้วิญญาณบรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ และกรวดน้ำ ทำบุญบริจาคทาน จะบริจาคเป็นเงินทองหรือสิ่งของ หรือแรงกาย เช่นบริจาคเสื้อผ้าเครื่องใช้ แก่ผู้ประสบอุทกภัย บริจาคร่วมซื้อยารักษาโรคที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญถวายธูปเทียน ปิดทองคำเปลว ถวายพวงมาลัยหรือดอกไม้สด ทำสังฆทานติดต่อกัน สามถึงห้า เดือน ก็จะเบาทุกข์ แต่ของที่ถวายจะซื้อมาจัดเองจะดีที่สุด เพราะได้บุญแห่งการตั้งใจ และเกิดความศรัทธาในการจัดของดีๆค่ะ ไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ ผู้เมตตาให้พ้นทุกข์ และพยายามหลีกเลี่ยงหรือเลิกการรับประทานเนื้อวัว ควรทานมังสวิรัติในวันเกิดตัวท่านเอง เช่นท่านที่เกิดในวันจันทร์ ก็งดวันจันทร์เป็นหลัก และอธิษฐานขอท่าน ปฏิบัติเลยนะคะ จะได้อานิสงส์อย่างมากเลยทีเดียว และสามารถช่วยดวงคุณเรื่องร้อนใจกับการโดนเบียดเบียน การซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำหรือขัดล้างห้องน้ำที่วัด เพื่อแก้เคล็ดปรับดวงให้ล้างเคราะห์หรือสนับสนุนการสร้างห้องน้ำ แต่อย่างไรก็ดี ฝากไว้ว่า สิ่งที่เรานำเสนอไปนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลที่เชื่อกันว่าปฏิบัติแล้วจะช่วยลด บรรเทาเคราะห์กรรมได้ หรือทำแล้วสบายใจจึงทำ ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือส่งเสริมว่าสิ่งเหล่านี้ จะช่วยแก้กรรมลดกรรมได้แต่อย่างใดค่ะ คนเราถ้าไม่มีเคราะห์ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ คนดีผีคุ้ม คนดีย่อมปลอดภัย คนดีย่อมไม่มีอันตรายมาแผ่วพาน การตกนรกทั้งเป็น การได้รับความลำบากแสนสาหัส ได้รับความทุกข์ทรมาน เหมือนตกนรก ทั้งๆที่ยังมีชีวิต ทางเตียนเวียนลงนรก ทางรกวกขึ้นสวรรค์ การทำความชั่วนั้นทำได้ง่าย แต่จะส่งผลให้สุดท้าย ต้องได้รับกรรม ส่วนการทำความดีนั้นยากกว่า แต่สุดท้าย ก็จะส่งผลให้ชีวิตมีความสุข พระมาลัยมาโปรด คนที่มาให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ในช่วงเวลาที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ใจคนเรานั้นเป็นสำคัญ ความสุขที่เกิดจากการทำความดี หรือความทุกข์ที่เกิดจากการทำความชั่ว ย่อมอยู่ในใจของผู้ทำเอง รู้แก่ตัวเองดี ถึงจะปิดผู้อื่นได้ แต่ก็ปิดใจตนเองไม่ได้อยู่ดี อมพระมาพูด ไม่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก การเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง บนข้าวผี ตีข้าวพระ การบนบานขอร้อง ให้ผีสางเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ โดยสัญญา ว่าจะทำอะไรให้เป็นสิ่งตอบแทน เมื่อสิ่งที่ตนขอนั้นสำเร็จสมความปรารถนา จำศีลเอาหน้า ภาวนาโกหก แซงทำเป็นว่าถือศีลเคร่งครัด ชอบเจริญภาวนาเข้ากรรมฐาน ที่ลวงให้คนอื่นเข้าใจ ว่าตนเป็นคนดีมีศีลมีธรรม เขาจะได้เชื่อถือไว้วางใจ ปิดทองหลังพระ ทำดีโดยไม่ต้องป่าวประกาศ ตกใต้เทระเทวทัต ตกอยู่ในนรกขุมที่ต่ำที่สุด นรกโรกัน ตัดหางปล่อยวัด ตัดขาดไม่เกี่ยวข้อง หันหน้าเข้าวัด มุ่งหน้าเข้าวัด เพื่อถือศีลฟังเทศ คนเราเกิดเป็นคนทั้งที อย่าเป็นคนชนิดที่เหมือน ต้นไม้ ยืนต้นตาย แต่ควรเป็นคนที่มีชีวิตชีวา อยู่ที่ไหนก็ก่อให้เกิดการพัฒนาขึ้น แก่ที่แห่งนั้นเสมอไป ความสุขทั้งหลายอยู่รอบตัวเรา แต่มักมองไม่เห็น ความสุขทั้งหลายเริ่มต้นที่ใจเราเอง เกิดมาทั้งทีสร้างนิสัยดี ดีกว่าเกิดมาแก่ตายฟรี เข้าใกล้คนดี แล้วเราจะเป็นบัณฑิต บนโลกใบนี้ คนรวยมีน้อย คนจนมีมาก เพราะคนทำทานมีน้อย คนตนีมีมาก คุ้มค่าทุกนาที ต้องวางใจที่ศูนย์กลางกาย ค่าบาปย่อมได้บุญ ค่าความโกรธย่อมไม่เศร้าโศก ฝนตกทำให้เปียก ใจตกต้องยกให้สูงขึ้น จะทำอะไรก็ตาม ใจหมองได้บาป ใจใสได้บุญ ใจหมองก่อนตาย ไปอบายด้วยบาป ตื่นเช้าทันที สร้างบารมีด้วยบุญ ทำดีตั้งแต่วันนี้ เพราะไม่รู้ว่า พรุ่งนี้หรือชาติหน้าจะมาก่อนกัน ทำดี แม้ไม่มีคนเห็นก็เป็นบุญ ทำบุญวันนี้จะนำแต่สิ่งที่ดีสู่ชีวิต เห็นโทษคนอื่นใจมอง เห็นโทษตนรีบแก้ไขใจใส นั่งสมาธิเพื่อฮอร์โมนที่ดี ไม่ว้าวุ่น นึกไม่ออกบอกไม่ถูก นั่งสมาธิ บาปก็คือบาป บุญก็คือบุญ ทำบาปแล้วจะไปสุคติไม่ได้ เป็นสุขทุกเวลา เมื่อนำใจกลับมาศูนย์กลางกาย ถึงฝนจะตก แต่ใจของเราอย่าตก เมตตาต่อสัตว์อื่นได้บุญ เห็นแก่ตัวได้บาป คนดีสร้างบารมีไม่มีข้อแม้ คนแย่มีข้อแม้ ไม่ได้สร้างบารมี ทำวิธีลดเคราะห์บรรเทากรรม เรื่องบุญเรื่องบาปกรรม กำหนดที่พุทธศาสนากล่าวไว้เป็นเรื่องจริง เพราะถ้าไม่มีบุญไม่มีบาป มนุษย์เราต้องเกิดมาเหมือนกันหมด แต่เพราะมีบุญมีบาป จึงเป็นเช่นนั้น มีดี ชั่วสุข ทุกข์รวยจน มีโชค มีเคราะห์เป็นต้น สุขทุกข์เกิดจากบาปบุญ กรรมดีกรรมชั่ว ดังนั้นการที่จะหลีกหนีพ้นจากทุกข์โทษเวรภัยเคราะห์ร้ายทั้งหลาย ก็ด้วยพลังของความดี ที่ตนนั้นได้สร้างเป็นหลัก ยังสามารถที่พึ่งพระรัตนตรัย ตลอดจนเทวฤทธิ์ รวมพลังบุญญศักดิ์ เป็นแสงสว่างแก่ชีวิต เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีความงามของตนและคนอื่น แก้ววิเศษมีค่า มหาศาลประมาณค่ามิได้ เป็นที่พึ่งได้จริง คือพระรัตนตรัย สิ่งนั้นก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จึงให้ตั้งนะโม นมัสการบูชาพระ ถึงไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทางศรัทธามั่นคง ย่อมเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นแก้วสูงสุดในสามโลก ศีลรักษาให้มีกายวาจาเป็นปกติ ศีลส่งผลให้เกิดในที่สุคติ เทวดารักษาไม่ไปในทางเสื่อม บางท่านบอกว่าศีลรักษายาก แต่จริงๆแล้ว ทุกท่านสามารถรักษาได้ อย่างน้อย ข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดี บางท่านมีปัญญา ก่อนนอนรักษาศีลแปด ตื่นนอนรักษาศีลห้า อย่างน้อยมีกำไร เพราะตอนนอนยอมรักษาศีลได้อย่างแน่นอน ช่วยชำระกิเลสให้เบาบางลง และเป็นบุญสำคัญ ที่จะรองรับความดีนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทานส่งผลให้มีทรัพย์ ทานมีหลายระดับแตกต่างกัน ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ พระอริยะเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ย่อมมีอานิสงส์แตกต่างกันไป จนถึงสังฆทาน วิหารทาน ธรรมทาน และจนถึงที่สุดคืออภัยทาน และถ้าบำเพ็ญอยู่เสมอ ย่อมยังผลให้เกิดความคล่องตัว ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ คือหาภาชนะอันสมควร ตั้งในที่บูชา แล้วนำเงินไปใส่ไว้ในภาชนะนั้น สวดมนต์ไหว้พระ เจริญพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สะสมไว้จนเต็ม หรือมีโอกาสก็นำไปทำบุญ ทำทุกวัน เห็นผลทั้งทางโลกและทางธรรม การเจริญภาวนาก็เป็นบุญกุศลมหาศาล เพราะสามารถปราบกิเลสได้หลายตัว ตั้งแต่เริ่มตั้งตาการสวดมนต์ บำเพ็ญได้ครบทั้งกายวาจาใจ เส้นกายพนมมือนอบน้อม ปากสวดมนต์สรรเสริญคุณพระ ใจระลึกถึงคุณพระ ผู้ที่สวดด้วยความเคารพตั้งใจเลื่อมใส ยังให้มีบุญประมาณมิได้ ทั้งยังเกิดสวัสดิมงคล ผู้ที่ฆ่าสัตว์ใหญ่ ฆ่ามนุษย์ โดยเฉพาะทำแท้ง เป็นบาปก่อให้เกิดทุกข์อุปสรรค ทั้งหลายในชีวิตนานาประการ ให้ทำบุญด้วยพระพุทธรูป หน้าตักห้านิ้วขึ้นไป ผ้าขาวหรือไตรจีวรถวายเป็นสังฆทาน อธิษฐานขอบุญพระพุทธเจ้า บุญศักดิ์สิทธิ์ นำพาดวงจิตไปวิมานบุญ ขออโหสิกรรม นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุข ด้วยพุทธบารมีธรรม มันสวดมนต์แผ่เมตตามากๆ เพื่อชำระให้จิตใจใสสะอาด ผู้ที่เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอายุสั้น ควรทำบุญด้วยการช่วยชีวิตสัตว์อธิษฐาน แผ่เมตตาอโหสิกรรม ทำบุญด้วยยารักษาโรค หรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ หรือด้านการแพทย์ บำรุงพระเณร ผู้อาพาธเจ็บป่วย ผู้ที่สมบัติชิบหายด้วยเหตุต่างๆ จงทำใจอย่าเสียดายกับทรัพย์นั้น ทำใจให้เป็นบุญแทนที่ ให้อธิษฐานสมบัติทั้งหลายที่สูญไป ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ขอพิจารณาบูชา แก่พระไตรลักษณญาณ พระอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ขอสมบัติทั้งหลายทั้งทางโลกทางธรรม หลั่งไหลเข้ามาเป็นหมื่นเท่าทวีคูณ และควรให้ตามโอกาส บางท่านมีคนทักว่ามีองค์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา ไปรับขันรับพาน ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นแย่ลงกว่าเดิม หรือถูกหลอกลวง ให้เสียเงินเสียทองอันนี้ให้พิจารณาให้ดี มีวิธีหนึ่งให้จัดธูปห้าดอก เทียนห้าเล่ม ดอกบัวห้าดอก ดอกอะไรก็ได้ที่หาได้ ให้ตั้งขันห้าบูชา ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาตน องค์ครูบาอาจารย์ทั้งร้อยแปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นมิ่งเคารพ ให้ตั้งขันห้านี้ในวันดี เช่นวันพฤหัสบดี โดยตั้งชุมนุมเทวดา สมาทานศีล สวดมนต์บูชาและแผ่เมตตา ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนอย่างสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา จะยังผลให้จิตใจสบายให้นอนหลับสนิท และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็เลือกใช้ตามโอกาส ย่อมสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีมงคลชีวิตได้ ทุกสิ่งในโลกเป็นอนิจจังทั้งหมด อย่ามองแต่ภายนอก ให้มองภายในใจของเราบ้าง พระท่านว่าการให้ธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง มีอานิสงส์สูงสุด การสร้างหนังสือธรรมทุกหนึ่งตัวอักษร เปรียบเสมือนการสร้างพระหนึ่งองค์ ย่อมมีเทวดามารักษา กำจัดโรคเวรโรคกรรม บรรเทาหนี้กรรมได้ทำให้เจริญรุ่งเรือง อธิษฐานในทางชอบธรรม จะสำเร็จสมปรารถนาเทิน